เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดเหตุรถทัวร์โดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่ง สายนครราชสีมาเชียงคาน หมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ หกสามศูนย์เจ็ด นครราชสีมา พลิกคว่ำลงข้างทาง บริเวณหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถนนมะลิวัลย์ หมู่บ้านหลักร้อยหกสิบ ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย สภาพด้านข้างรถฝั่งขวาพัง มีผู้โดยสารบนรถ สิบสาม คน ได้รับบาดเจ็บสาหัส สาม คน และบาดเจ็บเล็กน้อย สาม คน ไม่มีผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างคีรีธรรม เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองหิน นายประสานพเนินรำ อายุ สามสิบสอง ปี พนักงานขับรถเล่าว่า ตนได้นำผู้โดยสารออกจากอำเภอเชียงคานและเมืองเลย กำลังมุ่งสู่ปลายทางที่จังหวัดนครราชสีมา โดยมีฝนตกลงปรอยๆมาตลอดเส้นทาง เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางตรงลงเนิน รถกระบะสองคันที่แล่นอยู่ด้านหน้า เกิดเบรกกระทันหัน ทำให้ตนต้องเหยียบเบรกตาม แต่รถกลับเสียหลัก ล้อหลังลื่นปัดออกฝั่งขวา ทำให้ตนไม่สามารถบังคับรถได้ จึงถลายข้ามเลนพลิกคว่ำ ทั้งนี้ชาวบ้านละแวกนั้นเล่าว่าบริเวณดังกล่าวมักเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ เนื่องจากเป็นทางลงเนินและขึ้นเนินทันที ทำให้มองไม่เห็นว่าจะมีรถสวนมาขณะขึ้นแซง
ก็ รถผมฝนตกมัน ฝนตกฝนลินๆนะครับ มันแฉะแฉะพื้นถนนแฉะแฉะ ลงมอมาครับ รถลงมอมาทีนี้มีรถกระบะสองคันเบรกข้างหน้า ผมก็ลงรีถาดเพราะรถผมมันมีรีถาดช่วยชะลอความเร็วลง นี่ล้อหน้ามันเป๋ครับ มันสะบัด ล้อหลังก็เลยเบนออกขวา เบนออกขวาทีนี้เลย มันเอาไม่อยู่เลยครับนี่ล้อหลังไปก่อนล้อหน้านะครับ เลยประคองรถไม่อยู่รถเลยคว่ำลง
ไม่ทัน